สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม New Z นะครับผม เดี๋ยวนี้จะเปิด AirDrop กันนะครับ แล้วก็มายิงปืน เอ็ม หนึ่ง เล่นเหมือนเดิมนะครับนะ อาจจะได้ของดีๆ สิบลำนะวันนี้มาเปิด สิบลำ นี่ ลั่นครับผม มีคนบอกเสียงมันดังไปใช่ไหม เดี๋ยวผมแก้ไขกัน คิดว่ามีคนบ่นกันเต็มนะ เสียงดังไป ตายว่าถ้าเรายิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆผมว่าน่าจะตายอยู่นะ กี่แม็กตายวะยิงบอส ยิงไปเรื่อยๆนะ อืม อ้าวตายละ บอสหัวทิ่มเลยครับผม เอาเรื่องอยู่นะ เอ็ม หนึ่ง ยิงบอส ระยะโคตรไกลนะ ส่วนใหญ่ยิงยิงผีนัดเดียวคือตายหมดละ ดูดินัดเดียว สนุกดีนะเนี่ย มันไม่ยิงแบบตายตายครึ่งอ่ะ เออขาดครึ่งนะอะไรอย่างงี้ โอเคมาเปิดกันต่อครับผม เปิด AirDrop กันต่อมา กล่อง กล่องนี้ผมขอเปิดเลยแล้วกันนะครับ เปิดไปเลยแล้วกันนะฮะ ลำต่อลำไปเลย เพิ่มเฮฟวี่มั้งนี่ โอ้โห เฮฟวี่ไม่ออกเลยนะครับ ยากยาก ให้มันบิดเอามาทำไมวะ อย่างนี้คือ แฮร์ริบิทนี่ไม่ไม่มีประโยชน์เลยนะ เฮ้ย กล่องแซนว่ะ แบ็คไนท์ไป เอช พี จ้ะ เอ็ม ไอ ปะโอ้โห เฮฟวี่ไปโอ้โหเฮฟวี่ไป เฮฟวี่ไป โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย ก็ค่อยๆเปิดไปครับผม นี่ตอนนี้ไม่ได้อะไรดีๆเลยนะ ฮีลิกสักใบไป ปั๊บ โอ้โห ไม่ดี อันนี้ไม่ดี โอ้ย ฟาร์มาร์ส แต่ฟาร์มาร์สคือมีแล้วนะ ขอซิกดาบไหม ปั๊บ ซิกดาบ โห ซิกดาบไม่โผล่เลยวะ โอเค โอ้ย ท้องฟ้าสวยๆ ตอนนี้เฮฟวี่ไม่ออกสักอันเลยนะครับนะ กล่อง Revolution ได้น้อยนะช่วงนี้ โอ้โห โอ้โห ปืนพกเอาทำไมเนี่ย ซิก โอเค คัตตอม กดก่อนได้ไหม โอเค มาละ หมดแล้วเนาะ อีกสามลำบนฟ้า ดาบไป ก็ โอ้โห เอฟ เอ็น เอามาทำไม พับเฮฟวี่ไป คือกล่องนี้ไม่เคยได้อะไรดีๆเลยนะ สังเกตหลายรอบแล้ว ไม่ค่อยได้อะไรดีๆเลยนะ บนฟ้าอีกสองลำหมดแล้วครับผม เอ ดับเบิลยู อู้ โอ้โห ของดีครับผม ถือว่าไม่เจ๊งนะฮะ มาว่ะ ตัวหนึ่ง ครบเซตเลยนะจ๊ะ เอาว่ะ ปีกแดงมาว่ะ ถึงจะไม่ได้ซิกดาบแดงนะครับ แต่ว่าเฮฟวี่ปีกแดงมา โอเคอยู่ พับเขาให้ได้อะไร จบหมิงมีอะไรไปก๊อป เอ ดับเบิลยู โหแฮนบิดกระเป๋าครับมีแล้วเนาะโอเคลำสุดท้ายยิง เอ็ม หนึ่ง เรียกขวัญกำลังใจ อินฟินิตี้ขอซิกดาบอันหนึ่งไหมซิกดาบไปโหไม่ซิกดาบอ่ะ เอ็ม หนึ่ง ครับ จี สาม มีแล้วเนาะโอเคอยู่ได้มาตัวหนึ่งครับผมถือว่าของดีแตกมาหนึ่งชิ้นนะครับโอเคนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยๆอยู่เนาะเราจะลง NewZ ยาวๆเลยเนาะส่วนเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟทงเซิร์ฟเถื่อนอะไรอยากจ้างคลิปก็ทักมาได้นะครับ rate ราคากันเองไปแล้วผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ